ขอเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ที่ทำงานนะครับต่อสู้กับเรื่องโควิดบุคลากรทางการแพทย์นะครับทำงานหนักจริงๆก็ขอเป็นกำลังใจรวมทั้งประชาชนทุกๆท่านนะครับที่จะต่อสู้ไปด้วยกัน
สวัสดีครับ คุณสามารถสนับสนุนรายการของเราได้เพียงกดถูกใจกดติดตามหรือกดแชร์ช่องหรือคลิปของเรานะครับ จากช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาครับ ส่งผลกระทบต่อสวนสัตว์ วันนี้ zootuber จะพาไปพูดคุยกันถึงสวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับ เราได้รับเกียรติจากคุณเทวินทร์รัตนวงศ์สวัสดิ์ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ช่วงที่ผ่านมาสวนสัตว์เปิดเขาเขียว มีภาพรวมเป็นอย่างไรบ้างครับ
ด้วยสถานการณ์ที่เราทราบกันอยู่ว่าการระบาดค่อนข้างจะรุนแรงขยายวงกว้างทางเลือกสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับก็ยังถือว่ามีความเหมาะสมท่านอาจจะสามารถมาพักผ่อนได้แต่ว่าอาจจะไม่สะดวกสบายเหมือนเหมือนก่อนๆที่ท่านเคยมา
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวมีมาตรการหรือวางแนวทางเพื่อรับมือกับช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างไรบ้างครับ
มาตรการคัดกรองของสวนสัตว์ที่วางเอาไว้อย่างเข้มงวดทั้งในส่วนของพนักงานเจ้าหน้าที่บริการและนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวชมไม่ว่าท่านจะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่เข้ามาเที่ยวชมมีการตรวจวัดอุณหภูมินอกจากนั้นนะครับในการเที่ยวชมนะครับถ้าไม่อยู่ในกลุ่มของครอบครัวท่านก็ต้องเว้นระยะห่างนอกจากนั้นในส่วนแสดงสัตว์ตามจุดต่างๆเราก็จะมีการกำหนดจุดชมที่ระยะห่างจุดบริการต่างๆนะครับเราก็จะมีเจลแอลกอฮอล์วางไว้ให้ทุกจุดนะครับเพื่อท่านจะได้ใช้บริการตรงนี้สวนสัตว์ของเรานะครับเป็นสถานที่เที่ยวชมที่เป็นธรรมชาตินะครับเป็นที่โล่งแจ้งก็ถือว่าเป็นยังเป็นสถานที่ที่มีความปลอดภัยนะครับถ้าท่านปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดการเที่ยวชมนะครับเราจะแบ่งเป็นสองโซนโซนแรกก็คือโซนสีเขียวโซนสีเขียวนี่จะไม่อนุญาตนำรถยนต์ส่วนตัวเข้าชมนะครับนอกจากรถบริการของสวนสัตว์ไม่ว่าจะเป็นรถพ่วงถ้าท่านท่านต้องการที่จะเที่ยวชมแบบเป็นส่วนตัวนะครับก็อาจจะสามารถเช่ารถกอล์ฟนะครับหรือว่าจะเดินชมถือว่าได้ความสนุกเพลิดเพลินแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยบนเส้นทางแค่สามกิโลเมตรต่อมาก็จะเป็นโซนสีชมพูนะครับตรงนี้อนุญาตให้นำรถยนต์เข้าเที่ยวชมได้ตามอัธยาศัยนะครับมีที่จอดรถนะครับเดี๋ยวท่านต้องการที่จะชมสัตว์อย่างใกล้ชิดในส่วนของรถบริการต่างๆเราก็จะ มีมาตรการนะครับในการทำความสะอาดนะครับด้วยเจลแอลกอฮอล์ทั้งก่อนนะครับและหลังให้บริการไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำรถพ่วงรถกอล์ฟ
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวมีสัตว์หรือกิจกรรมใดบ้างที่น่าสนใจบ้างครับ
ท่านมาเที่ยวชมสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้วไม่อยากให้พลาดก็ไม่ว่าจะเป็นช้างว่ายน้ำตรงนี้ถือว่าท่านจะมองเห็นกิจกรรมของช้างที่จะลงมาว่ายน้ำนะครับในตู้กระจกขนาดใหญ่ได้เรียนรู้นะครับได้เห็นสรีระของช้างอย่างชัดเจนแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่ไม่อยากให้ท่านพลาดเลยก็คือเพนกวินพาเลทปกติเราก็จะไปชมเพนกวินเนี่ยครับก็จะไปชมในห้องกระจกนะครับที่เป็นติดแอร์ครับแต่กิจกรรมเพนกวินพาเลทเนี่ยเขาจะเดินออกมาจากส่วนแสดงนะครับผ่านหน้าท่านไปแบบใกล้ชิดเลยทีเดียวอันนี้ก็ช่วงเวลานะครับท่านมาดูในตามตารางการเที่ยวชมแล้วก็อีกกรรมหนึ่งที่ถือเป็นกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวพลาดไม่ได้เลยก็คือ Flying Palace ก็คือในพื้นที่สวนสัตว์เองก็จะมีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่แล้วก็มีนกกาบบัวนะครับที่มาอาศัยอยู่ตรงจุดนี้จำนวนมากเลยเดียวนะครับ สองถึงสามร้อย ตัวที่จะบินไปมาทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเองก็จะมีจุดให้ท่านนั่งชมกิจกรรมต่อไปที่อยากจะนำเสนอท่านก็คือ Journey to the Jungle หรือว่าโชว์เสือนั่นเองพฤติกรรมของสัตว์ตามธรรมชาติโดยสัตว์ชนิดต่างๆกว่าสิบชนิดนะครับจะจะออกมาแสดงพฤติกรรมสัตว์จะออกมาแสดงพฤติกรรมของเขาตามธรรมชาติไม่เฉพาะคนไทยนะครับที่ชอบกิจกรรมนี้นะครับชาวต่างชาติชื่นชมมากสำหรับกิจกรรม Journey to the Jungle นะครับแล้วก็กิจกรรมต่อไปที่ถือว่าตอนนี้กำลังฮอตฮิตในโลกออนไลน์ครอบครัวฮิปโปเป็นทั้งฮิปโปเจ้าหมูหวานนะครับแล้วก็ขาหมูซึ่งตอนนี้ถือว่ามีแฟนคลับแฟนคลับเป็นหมื่นเลยทีเดียวสัตว์ที่มีความน่ารักนะครับถ้าใครมาใกล้ชิดแล้วก็ติดตามเขาจริงนะครับสำหรับครอบครัวฮิปโป
แล้วมีสัตว์ชนิดใดบ้างครับที่ถือกำเนิดขึ้นในช่วงนี้บ้างครับ
แล้วก็เป็นที่น่ายินดีว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่เรามีช้างในความดูแลอยู่ทั้งหมดสิบเชือกเนี่ยนะครับแล้วก็มีลูกของพังจิ๋มให้กำเนิดลูกช้างตัวเล็กๆที่เกิดจากการผสมเทียมนะครับเป็นตัวที่สองของโลกนะครับก็อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ทางสวนสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับประสบความสำเร็จในการเพาะขยายพันธุ์เรามีสมาชิกใหม่นะครับซึ่งเป็นลูกค่างห้าสีเป็นเพศเมียนะครับตั้งชื่อว่าน้องข้าวโพดท่านสามารถเข้ามาชมความน่ารักค่างห้าสีเนี่ยถือว่าได้รับฉายาว่าเป็นค่างที่สวยที่สุดในโลก
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวมีการนำความรู้ไปถึงมือน้องๆนักเรียนและประชาชนอย่างไรบ้างครับ
ในช่วงที่ท่านอยู่ที่บ้านนะครับเรามีกิจกรรมที่จะส่งตรงถึงท่านที่อยู่ที่บ้านเลยกิจกรรมแรกก็จะเป็น Zoo to Home ทุกวันพุธเวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น ก็จะพา ทุกท่านเนี่ยไปเที่ยวชมสวนสัตว์หลายๆชนิดเลยทีเดียวหรือว่าท่านต้องการจะชมสัตว์ชนิดไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์เข้ามาในเพจของสวนสัตว์นอกจากนั้นนะครับในช่วงวันเสาร์เวลาเดียวกันนะครับก็คือ สิบเอ็ดจุดศูนย์ นถึง สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ นก็จะเป็นรายการ Zoo Zoo to You Exclusive ไม่แน่นะครับท่านที่กำลังชมรายการอยู่ท่านอาจจะเป็นแขกรับเชิญของสวนสัตว์ที่จะมาพูดคุยกันเรื่องของสัตว์ป่าหรือเรื่องของสัตว์ป่าในสวนสัตว์หรืออาจจะเป็นสัตว์ที่ท่านชื่นชอบเป็นรายการที่จะฝากทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามอยู่ในช่วงที่ท่านอยู่ที่บ้านนะครับสวนสัตว์ก็จะส่งตรงถึงบ้านท่านเลยโดยที่ท่านไม่ต้องมาเที่ยวสวนสัตว์กดไลค์กดแชร์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ทำรายการนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังแฟนเพจทุกท่านครับ
ในนามของตัวแทนสวนสัตว์เปิดเขาเขียว มีอะไรอยากจะฝากถึงประชาชนคนดูบ้างครับ
ผมเองในฐานะตัวแทนของพนักงานลูกจ้างนะครับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวขอเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับตอนนี้ที่กำลังปฏิบัติงานอย่างถือว่าหนักเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับประชาชนทุกๆท่านนะครับที่กำลังประสบการระบาดนะครับของ covid19 อยู่ในขณะนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านที่จะผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ช่วงที่ท่านกักตัวนะครับเหงาๆอยู่นะครับก็ฝากติดตามกิจกรรมของสวนสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook นะครับ Instagram Twitter แล้วก็ ไลน์ นะครับเราจะมีกิจกรรมดีๆให้เราพานำชมสัตว์ชนิดใดเป็นพิเศษนะครับก็สามารถแจ้งเข้ามาในช่องทางที่ แจ้งไปในเบื้องต้น
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวยังคงมุ่งมั่นที่จะอนุรักษ์สัตว์ป่าให้ความรู้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ และยังไม่ลืมมาตรการความปลอดภัยสำหรับทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ดูแลตัวเองกันให้ดีๆนะครับ สวมหน้ากากอนามัยรักษาระยะห่าง ล้างมือบ่อยๆ กลับมาพบรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ครับ และอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ หากท่านใดมีคำถามหรืออยากนำเสนอแนะประเด็นอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ